อ่ะเรียบร้อย
โอ้ งอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวกันนะครับ วันนี้จะมี5ซองเลย
ห้าห่อห้าห่อ
มา ดูซิว่าจะมีการ์ดทองหรือเปล่ามาเดี๋ยวพ่อจะเห็นแน่การ์ด
ซื้อสาขาเดิม
คือมันออก2ทอง4 rose gold แล้วก็ rare 2 rare 3หรือธรรมดา2นี่แหละ นี่ก็จัดไป1
เราซื้อมา5ห่อก็เท่ากับว่า1ห่อจะมี2ใบ ก็จะเท่ากับว่าเรามี10ใบ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ super rare ประมาณ3ซองหรือไม่ก็4หรือ 5
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
1
แล้วมันหายไปไหนซองหนึ่ง
นี่ไง อ๋อ4อัน4อันโอ้นี่ไงนี่ไง
อันนี้ต้องจับคู่กับมันนี่
นี่กี่อันอ่ะ2 อ่ะ
อันนี้ 2
1 2 3 4 5มา
มา
จัดด้วยที่ตัวนี้ก่อนเลย
อันนี้ก่อนเลย
ตัวนี้ก่อนเลยว่าจะมีทองหรือเปล่า
จะมีทองไหม
ว่าถ้าทองมาหรือ rose gold มาเนี่ยแสดงว่าหรือเงินมาเนี่ย แสดงว่าสาขาเนี้ย ได้เยอะมาก ได้อะไร
โอ
นะ
้
โอ้
ได้ ตัว
อ๋อโอเค โชว์มา
ที่ร้องโอเมื่อกี้เพราะว่าแบบฉีกยากไงนะครับนี่
โอเค
ซอง
จัดไป
ใบแรกอยู่นี่
นี่คือใบแรกนะครับใบแรกได้ ตัวนี้แล ใบแรกได้แล
อ่ะใบต่อไปนะครับ
ใบต่อไปอะไร
3 2 1
เฮ้ยมาอีกแล้ว
<laughs> ได้อีกแล้ว
นี่รถโกรถโก นี่นะครับนี่
Let's go อุ้ยไม้ในโค้งอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้เราได้หรือยัง
ตัวนี้เราได้แล้ว
ได้แล้วเหรออ่ะ
เราได้แล้วเราได้แล้ว
อันนี้ก็คือซูเปอร์โอ้ขอโทษชนกล้องอยู่นะ super rare นะครับ อันนี้คือซองแรกนะ
ต่อไปนะครับ อันนี้การ์ดเลยนะ
rare การ์ด rare
การ์ดเลยได้เอาไม่ใช่แหล่ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา นี่ธรรมดา
<laughs> นะครับ
โอเค
ไปต่อไป
ตัวนี้ rare rare super rare อ่ะก็ถือว่าได้1ละ
ได้อย่างน้อยได้ 1ก็ยังดี
1 2 อันนี้ก็คือจะเป็น
แร
rare
นะครับ
rare การ rare นะครับ อ่ะ rare 2 rare 2
ต่อไป นะครับ
ได้อะไร ทำหน้าตื่นเต้นหน่อยสิ
วิ
ให้มันได้ตื่นเต้นหน่อยอะไรอีก
ย่าไม่ใช่ <laughs> นะครับ
ไม่ใช่ ธรรมดา
ธรรมดา
อ่ะธรรมดา
วิ
ก็ได้ rose gold 1นะครับ rare 2ธรรมดา2ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ เหลือ2 2ครึ่ง เว้ย
ประสบปัญหา อู้ธรรมดาครับ
ธรรมดาครับ ธรรมดา
<laughs> ธรรมดา
ธรรมดาโอเค
ตอนนี้6ใบแล้ว
ไม่ธรรมดาเยอะเท่าวะ
วางอันนี้เลย
เหมือนจะเกลือว่ะรอบนี้
อย่างน้อยเราก็ได้ super rare 1ใบไงก็แปลว่า
รถโก
อุ้ย
อะไรอีก
ได้อีกแล้วครับ Rose Gold
<laughs> สีอะไรอย่าบอกเอ้ย
Rose Gold ไง
วันนี้ได้แล้วอู้สวยอีกแล้วครับ นี่ ให้มันออกดีเว้ย
สาขานี้ก็โอเคอยู่นะ
อ่ะ
3 2 1ได้อีกแล้ว
อีกแล้ว
<laughs> ได้อีกแล้ว
นี่มาอีกแล้วครับ
เอ้ยเซเว่นที่เราไปซื้อมานี่
มันออกบ่อยมากเลยนะ
super lucky
แต่ประเด็นคือมันซ้ำกันนี่แหละ
ประเด็นใช่มันซ้ำกัน
ทองจะมาไหม เหลือกี่ใบอันนี้ใบหนึ่ง
ที่เรายังไม่ได้คืออะไรนะ Rose Gold
ใบเงิน
ที่หมายถึงว่า Rose Gold เราอันไหนที่เรายังไม่ได้
น่าจะได้หมดแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจอันนี้มั้งอันนี้มั้ง อะไรอีกอันนี้ใบอะไร
มาเฮา มาเฮา
ธรรมดา
อันนี้ธรรมดาครับ
ธรรมดาโอ้ยไม่ใช่อันนี้แล
เอ้ยแลถูกละไรเลย
อันนี้แล การ์ดแลนะครับ
โทษพูดผิดครับ
การ์ดแล โอเค แล3 Rose Gold 3นะครับธรรมดา3ตอนนี้เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อทั้งหมดมันต้องมี 10ใบได้อะไร
อู้ยา นี่ฮ่าฮ่า ทำไอ้
ได้แล
แล
แลนะครับได้แล
นะครับ
อ่ะก็จะเป็น ครบไหมนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบ อ่ะ
3 2 3
10 ใบเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับ ขออนุญาตยกกล้อง10ใบก็จะมี Rose Gold 1 2แล้วก็3แล้วก็จะเป็น rare 1 2แล้วก็3 4 rare 4 rare 4นะครับ แล้วก็เป็นธรรมดา3เดี๋ยวจะเพิ่งเอาออกดิ ยังไม่ได้ปิด part เลยเอ้ยยังไม่ได้ปิดเลย
หมายถึงว่าเดี๋ยวหนูจะถือออกมาไง
อ๋อ
ถือออกมา
3แล้ว Rose Gold 3ก็ถือว่าสวยนะสวยมากเลย
เนี่ย ฮัลโหลโอเค
Rose Gold 3 rare 4ธรรมดา3นะครับวันนี้จัดมา5ห่อนะครับเพราะว่าสาขานี้ได้เท่ากับได้ Rose Gold 7แล้วนะ ทอง2อ่ะโอเค
แล้วก็ สำหรับการรีวิวแคมปัสดาบพิฆาตอสูร EP ที่8
9
9เหรอ
อันนี้9แล้ว
ไม่ใช่ว่า part ที่แล้ว7เหรอ
พาร์ทที่แล้ว8
part ที่แล้ว8ใช่ไหม
ใช่
อ่ะก็ part 9นะครับถ้า
สวยมากสวยมาก
จำ part ผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้การรีวิวแคมปัสดาบพิฆาตอสูร เซเว่นเดิมที่เราซื้อเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับโชว์การ์ดหน่อย โชว์การ์ดทั้ง3ใบนะครับ อีฮี
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย